คลิปนี้นะครับเรามาแนะนำเป็นนิสสัน ALMERA รุ่น V เดือนนี้นะครับเป็นโปรที่พิเศษมากจริงๆ เราจะมาเน้นรุ่น V เพราะว่า win-win ทั้งสองฝ่าย ลูกค้าก็ได้แบบสุดคุ้มคุ้มค่า คนขายก็ได้ค่าคอมค่าตอบแทนที่สุดคุ้มมากเช่นกันนะครับวันนี้นายแบบของเราเป็นนิสสัน ALMERA รุ่น V CVT นะครับตัวรองท็อปแต่ว่าออปชั่นมาเต็มมาคุ้มมากๆนะครับผมทั้งระบบความปลอดภัย ระบบอำนวยความสะดวกการสตาร์ทเครื่อง ด้วยรีโมทนะครับรถจอดกลางแดดร้อนๆ กดรีโมทสตาร์ทเครื่องยนต์ปรับแอร์ปรับอุณหภูมิรอให้เราเย็นฉ่ำนะครับผมมีระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน SOS ฟรีสัญญาณ SOS 3 ปีลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้ครบ วันนี้เรามาแนะนำด้วย 2 โปรโมชั่นพิเศษนะครับ โปรโมชั่นที่ 1 ดอกเบี้ย 0%นะครับนานสุด 60 เดือนสำหรับรุ่น V เท่านั้นนะครับได้ดอกเบี้ย 0%นานสุด 60 เดือน ผมยกตัวอย่างดาว 25%สีปกตินะครับ ค่างวดอยู่แค่ 8,200 กว่าบาท ดาว 25%ไม่ต้องใช้คนค้ำและผ่อนสั้นๆ แค่ 60 เดือน ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยสักบาทนะครับผม อันที่ 2 ดาวน้อย 9,999 บาท สามารถเลือกผ่อนนานสุดได้ถึง 96 เดือนนะครับ ตัวนี้ถ้าเครดิตดี รายได้ชัดเจน อายุงานชัดเจน ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย จ่ายเงินดาว 9,999 บาท ผ่อนนานสุด 96 เดือนเลยนะครับสำหรับคนชอบดาวน้อยไม่อยากใช้เงินก้อนออกรถเยอะก็ โปร 9,999 บาท ก็ตอบโจทย์เช่นกัน ทั้ง 2 โปรโมชั่นพิเศษที่ว่ามา หากออกรถภายในเดือนนี้นะครับ ชุดแต่ง Ignite นะครับ ชุดนี้ราคารวม VAT แล้วอยู่ประมาณ 21,000 บาท เราแถมให้ฟรีนะครับผมไม่ว่าท่านจะซื้อรถสีอะไรที่เป็น ALMERA V ชุดแต่งชุดนี้แถมให้ฟรีเลยครับ เพียงออกรถภายในเดือนเมษายนนี้เท่านั้น มิสเตอร์วัด 0982522428 ครับ